กองสืบตม.3 ไล่ล่าข้ามจังหวัดจากพัทยาถึงแม่ริม รวบหนุ่มจีนต้องหมายจับคดีฉ้อโกงลงทุนสวนทุเรียน พลตำรวจโทภาณุมาศ บุญญรักษ์ ผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง พลตำรวจตรีชัยฤทธิ์ อนุฤทธิ์ ผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง 3 และสั่งการให้พันตำรวจเอกจิรพงศ์ รุจิรดำรงชัย ผู้กำกับการสืบสวนบก.ตม.3 พร้อมกับชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวนสอบสวนบก.ตม.3 จับกุมตัวนายหลงสัญชาติจีน ผู้ต้องหาตามหมายจับจากมณฑลกวางโจวประเทศจีน ในคดีฉ้อโกง พฤติการคือในหลงได้หลอกลวงผู้เสียหายให้ร่วมลงทุนในโครงการสวนทุเรียนในจังหวัดจันทบุรี และในภาคตะวันออก ก่อนจะเชิดเงินหลบหนีออกนอกประเทศจีน ทางการจีนได้ออกหมายจับและทำหนังสือร้องเรียน เพื่อที่จะให้ไทยนั้นเพิกถอนการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักร พร้อมทั้งแจ้งข้อมูลมายังสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง หลังรับแจ้งตำรวจติดตามสะกดรอยในพื้นที่พัทยาเข้ากรุงเทพมหานคร ขึ้นไปจนถึงจังหวัดเชียงใหม่ จนกระทั่งสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้คาปั๊มน้ำมันในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เพิกถอนการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักร และควบคุมตัวส่งห้องกักตรวจคนเข้าเมืองกรุงเทพมหานคร เพื่อรอส่งตัวกลับประเทศตามขั้นตอนของกฎหมาย พลตำรวจตรีชัยฤทธิ์เปิดเผยว่าการจับกุมในครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ที่มุ่งปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ และคนต่างด้าวที่เข้ามากระทำความผิดในไทย เพื่อปกป้องความสงบเรียบร้อย ความมั่นคงของประเทศ และรักษาภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตานานาชาติ สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน